ในช่วงผู้นำทำจริงวันนี้นะคะ ถ้าเราพูดถึงเรื่องของการจะช่วยกันให้สังคมสงบสุขนะทุกคนอยู่กันอย่างเป็นสุขได้รับความเป็นธรรม เรานึกถึงกระบวนการยุติธรรมที่เข้มแข็งในขณะที่ประเทศของเรากำลังอยู่ในช่วงของการปฏิรูปด้วยนะคะ วันนี้รายการชุมชนคนชอบช่วยได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพลเอกไพบูลย์ คุ้มฉายามาพูดถึงทิศทางในการที่จะทำให้กระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยเข้มแข็งค่ะ สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับ
โดยเฉพาะเรื่องของยาเสพติดเป็นสิ่งที่ประเทศของเราเนี่ยนะให้ความสำคัญแล้วอยากจะจัดการกวาดล้างอย่างจริงจังมานาน ในปัจจุบันนี้เห็นบอกมี นโยบายมีภารกิจต่างๆที่จะเข้าไปเอาภาพรวมก่อนค่ะท่านได้ให้นโยบายยังไงบ้างคะ
วันนี้เราได้ออกยุทธศาสตร์ยาเสพติดนะครับ
ค่ะ
มี8ยุทธศาสตร์ด้วยกัน ซึ่งจะ ใช้ตั้งแต่ปี 2558 ปีนี้ถึงปี 62 มัน 5 ปีนะครับซึ่งผ่าน เสนอข้ามปีออกเป็นยุทธศาสตร์8ยุทธศาสตร์ ใน8ยุทธศาสตร์เนี่ยจริงแล้วถ้าเราจำง่ายๆหรืองานที่อยู่ในกลุ่มงานยาเสพติดแล้วก็มีอยู่3ด้าน นะครับจาก8ยุทธศาสตร์นี่มีงาน3ด้าน ด้านแรกคือการปราบปรามและการบังคับใช้กฎหมาย
ค่ะ
นะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการ บำบัดและฟื้นฟู
ค่ะ
นะครับ อีกเรื่องก็คือการระบบป้องกันและสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ
ค่ะ
ผมเรียนว่าในเรื่องแรกก็คือการ ปราบปรามและก็บังคับใช้กฎหมายการตรวจจับ ที่ท่านได้ยินข่าวอยู่ทุกวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทางหน่วยความมั่นคงนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติกองทัพ ที่เป็นหัวแรงใหญ่ในการดำเนินการตลอดจน ฝ่ายปกครองคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายอำเภอเนี่ยเราได้จับมือกันทำในเรื่องพวกนี้ แต่ไงก็ตามเนี่ยการดำเนินการในประเทศในการไล่จับ ยาเสพติดทุกวันนี้นะครับมันก็คงจะเป็น ส่วนหนึ่ง ที่ทำอยู่แล้วก็ยังเป็นปัญหาอยู่เพราะว่ายาเสพติดเข้ามาเนี่ย เนื่องจากประเทศเราเป็นประเทศที่เปิดกว้างในการ มีเสรีในการเข้าออกนะครับส่งเสริมการท่องเที่ยว ส่งเสริมด้านธุรกิจยิ่งจะมี AC และเป็น AEC อย่างเงี้ยนะการเข้าของแรงงานต่อไป 58 นี่นะ แต่ยิ่ง ถาโถมปัญหานี้เข้ามาในประเทศมากเรื่องยาเสพติดเนี่ยท่านคงมองภาพไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหายาเสพติด ในเรื่องการปราบปรามเนี่ยมันน่าจะไม่เพียงพอในภายในประเทศนะครับ
ค่ะ
วันนี้ผมได้ให้นโยบายทางสำนักงาน ป.ป.ส.ไปว่าควรจะต้องไปคิดถึงนอกประเทศ แหล่งผลิต ต่างๆนะครับและสิ่งที่มันเชื่อมโยงก็คือ กลุ่มผู้ผลิต กลุ่มที่เป็นอิทธิพลใหญ่ต่อยาเสพติด แล้วก็เรื่องของสารตั้งต้นนะครับ ก็เลยได้ดำเนินการ นะครับ ดำเนินการต่อเนื่องจากที่ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยทางประเทศจีนเนี่ยได้ ถ้าท่านจำเรื่องลุ่มน้ำโขงได้คดีหนอคำได้เนี่ยครับ
จำได้ ค่ะ
มันก็จะเห็นว่าจีนก็เลยตั้ง เรียกว่าแม่น้ำโขงปลอดภัย Safety แม่โขงขึ้นมาเป็นโครงการร่วมกันระหว่าง4ประเทศเพื่อจะแก้ปัญหาทาง
อันนี้ เป็นรูปธรรม
ใช่ครับที่ทำนะครับโดยจีนเป็นเจ้าภาพและตั้งที่ทำงานประสานงานอยู่ที่ยูนานเมื่อปีที่แล้วนะ
ค่ะ
ก็มีลาวพม่าเมียนมาลาว ไทยแล้วก็จีนดำเนินการแต่จีนเป็นเจ้าภาพก่อนเราก็แก้ปัญหาเรื่องผู้ค้ารายใหญ่ผู้ผลิตรายใหญ่คือหนอคำที่พวกเราทราบอยู่
ค่ะ
แต่ขอบเขตของการทำงานเรื่องของปลอดภัยเนี่ยทั้ง10ประเทศมันอยู่ในตะเข็บของลุ่มแม่น้ำโขงซึ่งทำการลาดตระเวนด้วยกันเนี่ย ในปีนี้ผมให้แนวทางในการที่ควรจะขยายความร่วมมือในการเป็นทั่วภูมิภาคลุ่มน้ำโขงโดยเฉพาะครอบคลุมสามเหลี่ยมทองคำที่เราทราบอยู่ กับตอนเหนือของประเทศลาวและตอนเหนือของรอยต่อตอนเหนือลาวกับ พม่ารอยต่อจีนเนี่ยนะครับแล้วเข้ามาภูมิภาคเราคือเชียงใหม่เชียงรายนะครับเข้ามาเป็นภูมิภาคทำงานให้เต็มภูมิภาค
ค่ะ
ก็ได้รับความร่วมมือ
ค่ะรูปแบบที่ได้พูดคุยกันกับประเทศ เพื่อนบ้านเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะว่าในการที่จะเข้าไปบังคับใช้ให้เจ้าหน้าที่ตรวจตราในเฉพาะเอาริมแม่น้ำโขงเนี่ยค่ะ
เรา ที่เรียนไงว่ากรอบของแม่น้ำโขงปลอดภัยเนี่ยมันแคบแค่ลุ่มน้ำแล้วก็ขยายเป็นภูมิภาคก็คือการปราบปราม
อืม
การบังคับใช้กฎหมายกลุ่มหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าเรื่องผู้ผลิต ลักษณะคล้ายหน่อคำเนี่ย ลักษณะของแหล่งผลิตการผลิตเล็กเรื่องก็คือสารตั้งต้น
ค่ะ
ที่เข้ามานะครับ
ค่ะ อันนี้สำคัญเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
ผมคิดว่า ได้เรียนทาง3ประเทศไปแล้วว่าอยากจะเชิญรัฐมนตรีเกี่ยวกับยาเสพติดมาหารือกันนะครับเมื่อก่อนเนี่ยศูนย์นี้จะเป็นศูนย์ซึ่งทำงานในระดับของเจ้าหน้าที่ปฏิบัติ
อ๋อ ค่ะ
นะครับซึ่งทางจีนก็เห็นด้วยแล้วก็ผมก็คิดว่าจะเร่งดำเนินการในเรื่องที่ให้4ประเทศใช่มันจะได้เป็นลักษณะของ การพูดในระดับรัฐบาลเมื่อก่อนพูดในระดับเจ้าที่นะครับ
ค่ะ
แต่ลักษณะการปฏิบัติจริงๆแล้วเราได้เริ่มไปแล้วนะครับด้วยความร่วมมือ
คือเหมือนรัฐบาลคุยกับรัฐบาลเองน่าจะเข้าใจในเชิงนโยบายมากกว่า
ใช่ครับนี่ครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องสารตั้งต้นเนี่ยครับเราก็ได้เป็นเจ้าภาพเชิญ4ประเทศนี้มาประชุมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่กรุงเทพนี่ครับผมเป็นประธานเปิด จาก4ประเทศลุ่มน้ำโขงที่เรียนแล้วก็จะมี อินเดีย
อืม
มีกัมพูชา
ค่ะ
มีเวียดนามแล้วก็มีเกาหลีใต้
อืม
ซึ่งประเทศ สองประเทศอินเดียกับทาง เกาหลีเนี่ยครับอุตสาหกรรมที่ผลิตสารเคมีเกี่ยวกับสารเร่งหรือสารฟอกหรือส่วนผสมของ ยาเสพติดเนี่ยผลิตจากประเทศนั้นจริงๆเป็นอุตสาหกรรมนะครับ เพราะสาร ตั้งต้นเนี่ยมันเป็น ใช้กับอุตสาหกรรมอื่นเช่นทางยาซึ่งเรารักษาโรคนี่เป็นต้นนะครับหรือทาง อุตสาหกรรมด้านอื่นนี่ก็จำเป็นนะผมก็คุยกับทางผู้แทนทางสถานทูตก็เหมือนกันว่า เข้าใจถึงการผลิตแต่จะทำยังไงเพราะระบบการเคลื่อนย้ายของสารต้นต้นนี่อาจจะสั่งมาทางด้านอุตสาหกรรมด้านอื่น
ค่ะ
แล้วสั่งมาเกินจำนวนบ้างอะไรบ้างเนี่ย จะดำเนินการอย่างเพราะก็ต้องเกี่ยวพันกันหลายหน่วยเช่นศุลกากรการตรวจการพื้นที่หลายประเทศที่ใช้เส้นทางเข้ามา สารตั้งต้นบางตัวเนี่ยซึ่งจับได้ทางประเทศพม่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเห็นได้เลยว่าจากการตรวจสอบของเจ้าที่4ประเทศที่เราร่วมกันทำงานเนี่ยศูนย์ปฏิบัติการแม่น้ำโขงเนี่ยเห็นว่า ก็เข้ามาทางเวียดนามทางไหนก็ทราบดีซึ่งเวียดนามก็ทราบและความร่วมมือกันเต็มที่เพราะงั้น เราก็จะต้องดูว่ามันไม่ใช่เฉพาะหน่วยป้องกันปราบปรามยาเสพติดอย่างเดียวแล้วมันจะกลายเป็นหน่วยทางด้านอุตสาหกรรมด้านอื่น
ค่ะ
ยอมรับว่า เราในประชากรของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงมากเราดูได้จากการเสพยาเสพติดหรือว่าคนที่ถูกลงโทษจำคุกในเรือนจำนี่ประมาณถึง70 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นเกี่ยวกับคดียาเสพติดแล้วก็เพิ่มขึ้น ทุกครั้งที่ขึ้นมาเนี่ยแล้วก็อายุของเยาวชนอายุของผู้เสพยาเสพติดก็ลดน้อยลงนี่เป็นกันทั่วภูมิภาคอาเซียนนะครับเพราะผมไปชุมที่อินโดนีเซียเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วเนี่ยก็ระบุอย่างนี้เหมือนกัน
สนใจเรื่องชุมชนบำบัดค่ะท่าน
ตอนนี้ก็มองต่อไปว่าแล้ว แต่นี่มันจะเชื่อมโยงเนื่องจากกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเป็นกระทรวงที่รับผู้ต้องขังหรือผู้ต้องโทษ
ค่ะ
ไม่ว่าจะต้องถูกจำคุกหรือคุมประพฤติก็ตามเนี่ยมาจากศาล ซึ่งหมายถึงรวมคดีอื่นด้วยนะครับ
ค่ะ
แนวทางที่เราดำเนินการหรือแนวทางของประเทศที่มีความพัฒนาไปแล้วเกี่ยวกับด้านนี้การดูแลผู้ต้องขังหรือผู้ต้องโทษเนี่ยนะครับ เขาจะมีวิธีการอื่นนอกจากใช้ การลงโทษด้วยการจำคุกเขาก็จะใช้การคุมพฤติการบำบัดการช่วยชุมชนดูแล
ค่ะ
นะครับ ผมกำลังให้ ได้สั่งไปแล้วนะว่าอันนี้มันจะเชื่อมโยงกับยาเสพติดมันเป็นปัญหาเหมือนกันและยาเสพติดเป็น 70-80% มันก็เลยมองไปว่านักโทษเนี่ยมันมุ่งไปสู่การแก้ปัญหายาเสพติดอย่างเดียวมันไม่ใช่ของภูมิพฤตินี่มันมองถึงนักโทษเป็นภาพรวมนะครับนี่กลับมาถึงว่าวิธีการใช้ชุมชนเนี่ย
ค่ะ
เราเห็นว่าบ้านกึ่งวิถีเนี่ยก็คือการรับนักโทษหรือผู้ต้องขังกลุ่มนี้ที่สามารถที่จะใช้ระบบการแทนกันขังได้เนี่ยนะเข้าไปสู่การให้ชุมชนเข้ามาดูแลอาจจะเป็นสถานที่ซึ่งปัจจุบันนี้นะฮะราชทัณฑ์เองคุณเขามีหน่วยงาน
ยังไงคะ
มีหน่วยภาคเอกชนเข้ามาดูบ้างเป็นบางนั่นแต่ผมกำลังให้เขารวบรวมทั้งประเทศดูว่ามีหน่วยงานทั้งหมดเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วหน่วยงานพวกนี้เนี่ยจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งนอกจากเราใช้บำบัดในค่ายทหารแล้วเนี่ยเข้าไปสู่ สถานที่ดูแลของภาคเอกชนที่มีความต้องการที่จะสนับสนุนภาครัฐและความดูแลที่จะ อะไรฟื้นฟูหรือดูแลให้คนดีกลับเข้าสู่สังคมเนี่ย
คือเข้าไปบำบัดแล้วก็ให้โอกาสในการกลับมาด้วย
มีองค์ ใช่ครับมีคนเอากุศลเพราะตรงนั้นแล้วจะมีทั้งการให้อาชีพการให้งานแล้วพวกนี้ก็จะตามไป
ค่ะ ครบวงจรเลย
ใช่ครับมันก็จะไปเชื่อมโยงกับสถานพินิจซึ่งมี นักกลุ่มกรรมการสังคมสงเคราะห์อยู่ซึ่งเขาเป็นพ่อบุญธรรมแม่บุญธรรมดูแลพวกนี้อยู่เนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับงานชุมชนพวกนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยกำลังจะเราไม่ใช่กำลังได้เริ่มสั่งไปแล้วนะฮะนี่อยู่ในกรอบซึ่งมันอาจจะเชื่อมโยงกับที่ท่านถามเรื่องยาเสพติดอยู่บ้าง
ค่ะ จะเริ่มเดินหน้าในเรื่องของชุมชนบำบัดช่วยกันยังไงบ้างเมื่อไหร่ได้คะ
ใช่ฮะใช่ฮะ ตอนนี้ งานบางอย่างและกลุ่มหรือว่าชุมชนบางกลุ่มได้เข้ามาทำแล้วนะฮะเพราะทำก่อนหน้าผมด้วยซ้ำไปแต่ว่ามันมีจำนวนน้อยแล้วมันยังไม่ได้แพร่หลายเป็นแนวทางนโยบายที่ชัดเจน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราพยายามที่จะทำทางเลือกผู้นี้เพื่อไม่ชดเชยกับการฟื้นฟูบัตรฟื้นฟูศูนย์ที่มีปัญหาอยู่นะครับกำลังคิด
ค่ะ
อันนี้กลับมางานสุดท้ายก็คือการป้องกันและสร้างภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
วันนี้ปีนี้
วันนี้สำคัญเลย
งบประมาณปี 58-59 เนี่ยเราเน้นไปที่ตรงนี้มากก็คือต้นปัญหาเราป้องกันตั้งแต่แรก
ค่ะ
นะครับเรื่อง demand supply
อืม
เราต้องการจำกัด demand ก็คือการป้องกันระบบนี้นั่นแหละมันก็จะไม่เชื่อมโยงกับที่ท่านพูดคำนั้นว่าชุมชน
ค่ะ ค่ะ
ผมเชื่อว่าการใช้ชุมชนแก้ปัญหามันจะได้ดีกว่าการแก้โดยเจ้าหน้าที่ที่มาไล่จับยาใน
ค่ะ
มาตรการนั้นแรก
ทำไมถึงได้คิดอย่างนี้คะว่าชุมชนนี่มีความสำคัญมองเห็นอะไรคะ
ผมคนพวกนี้ท่านต้องเข้าใจว่า เหมือนผมมาแล้วว่า คนที่ติดยาเสพติดได้ใช้ยาเสพติดเป็นเครื่องแก้ปัญหาเนี่ยก็คือคนที่อยู่ในครอบครัว คนในครอบครัวเห็นมากกว่าเราเราคือเจ้าหน้าที่ใช่ครับเขาคือคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเขาเห็นปัญหานี้เห็นลูกเขาเป็นยังไงเห็นแล้วเป็นยังไงนะครับเขาย่อมเห็นได้ดีกว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านเห็นได้ดีกว่าเรา ถูกไหมครับเราคือเอาไปเห็นเอาเขาแล้วมาฟื้นฟู มันคือปลายเหตุหลังจากที่เขาติดไปแล้วทำไมเราไม่ป้องกันเพราะฉะนั้นกลุ่มพวกนี้ก็คือกลุ่มที่เยาวชนก็คือโรงเรียน ทีนี้เราเชิญกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงมหาดไทย หลักนะครับและงบประมาณจะมุ่งไปสู่ของสองกระทรวงนี้มากในเรื่องยาเสพติดนะทุกโรงเรียนจะต้องมีโครงการในลักษณะนี้ผู้ป้องกันเยาวชนที่มหาดไทยก็คือโครงการหมู่บ้านสีขาวเงินซึ่งหน่วยราชการนี้มันมีหลักสูตรอยู่แล้วแต่เราไปให้ความเข้มข้นแล้วก็สนับสนุนในงานในด้านอื่นให้เป็นกรอบการทำงานในกรอบของยุทธศาสตร์ของปปส.ที่แท้จริงอย่างที่เราประกาศไปใช้5 ปีเนี่ยนะครับนอกนั้นแล้วก็จะมีกระทรวงแรงงานเช่นโรงงานต่างๆนะครับ และดีที่น่าอีกกลุ่มนึงก็กลุ่มเยาวชนนอกโรงเรียนอันนี้ก็น่าห่วงใยเพราะมันไม่ใช่โรงเรียนเนี่ยกลุ่มนี้ก็ต้องเป็นกลุ่มที่ได้บอกทางกระทรวงมหาดไทยไปแล้วนะครับว่า จะต้องดูแลในกลุ่มตรงนี้นะครับเราก็มีกลุ่มนี้ให้ดูแล
ฟังดูแล้วเนี่ยเข้าไปไม่ได้แก้นอกจากการใช้กฎหมายอย่างจริงจังการดูแลผู้ เสพในการบำบัดการป้องกันดูเหมือนกระทรวงยุติธรรมเนี่ยมองในเรื่องของความคิดการเข้าไปนำทางความคิดด้วยเป็นการป้องกันสาเหตุ
ใช่ใช่ครับ
ที่สำคัญเลยไหมคะอย่างนี้
ใช่ครับ
เราจะเห็นเป็นที่เป็นรูปธรรมยังไงได้บ้างคะหลังจากนี้
วันนี้อย่างเช่นกระทรวงศึกษาเนี่ยเราก็ศึกษานะครับระบบ ป้องกันและภูมิคุ้มกันเราศึกษาเลยเอ๊ะทำไมเยาวชนเนี่ยตั้งแต่เมื่อก่อนเราคิดถึง มัธยม เราคิดถึงประถมวันนี้เด็กระดับประถมเนี่ยเริ่มติดยาเสพติดมีบางกลุ่มนะฮะ
เล็กลงเรื่อยๆอย่างนี้
อันนี้ก็ทำ
คนที่อยู่ใกล้ๆเด็กอย่างเช่นคุณครูหรือถ้าพูดถึงในชุมชนเนี่ยผู้ใหญ่บ้านกระทั่งต้นทางครอบครัวเลยจำเป็นจะต้องเข้าใจในทิศทางเดียวกันไหมคะท่านรัฐมนตรี
ใช่ใช่ ใช่ใช่เลยครับเพราะว่าอันนี้แหละครับที่ผมบอกแล้วเราได้หารือก็ประชุมไปแล้ว
เข้าไปบอกเขายังไงคะในแนวทางยุทธศาสตร์นี้ค่ะ
ก็ เราก็มา ผมได้ประชุมหารือกันไงฮะระดับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขของเนี่ยพวกมหาดไทยเองเนี่ยแหละเด็กก่อนไปเรียนก็อยู่ในอบต.ส่วนท้องถิ่นไงที่เขามีแลกรับเรียนเขามีเนี่ยก็ต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้ครับ
ค่ะนอกจากสถานศึกษาแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราจะได้ยินข่าวการซื้อขายยาเสพติดในเรือนจำมีค่อนข้างเยอะจะแก้จะล้างบางปัญหายาเสพติดในเรือนจำได้ยังไงคะ
ก็ เรียนตรงๆเนี่ยผมก็พูดกับสื่อทุกครั้งว่า พูดกับ กรมราชทัณฑ์พูดกับผู้บริหารในกระทรวงยุติธรรมว่า เราคงไม่ปฏิเสธในสิ่งที่สังคมมอง ราชทัณฑ์อย่างไรนะครับ ตลอดเวลาเนี่ยกรมราชทัณฑ์เป็นกรมพัฒนาพฤตินิสัยก็คือการพัฒนานิสัยใจคอทัศนคติ เนี่ยให้จากที่ เป็นคนที่มีปัญหาทางสังคมจึงถูกลงโทษทางคนด้วยด้านกฎหมายแล้วเข้ามาเนี่ยให้เขาออกไปสู่สังคมอ้าแขนรับเขาและเป็นคนที่สะอาดนะพูดง่ายๆแล้วเป็นคนที่ พร้อมที่กลับไปสู่สังคมอีกระยะ อีกครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ย แต่สิ่งที่สังคมมอง กรมราชทัณฑ์เนี่ยไม่ใช่อย่างนั้น ต้องยอมรับว่าสังคมก็มองกรมยุติธรรมในลักษณะว่าเข้าไปก็หนักกว่าเดิมออกมา อันนั้นมันกำลังจะทำให้ภารกิจที่เรามองเนี่ยมันกลับตรงข้ามเราไม่ทำหน้าที่แล้วยังทำให้มันเป็นตรงข้ามกับสิ่งที่เราเกิดมาก็ต้องไปค้นหาปัญหาว่ามันคืออะไรใช่ไหมครับ ก็ต้องยอมรับเพราะว่าการจับการรื้อค้นราชทัณฑ์เนี่ยกรมสถาน อะไรสถาน อะไร เรือนจำ สถานควบคุมเนี่ย143เนี่ยก็มีอยู่ตลอดเวลาว่ามีโทรศัพท์ มีการเสพยาเพราะตรวจแล้วก็เจอ
ซื้อขายกันส่งจากข้างนอกไปข้างใน
ใช่เราก็ต้องยอมรับว่าใช่ครับ
ในกระบวนการหนึ่งแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ไม่หมดสิ้นนะคะแล้วส่วนหนึ่งมีเจ้าหน้าที่ไปเกี่ยวข้องด้วย
นั่น ท่านผู้เรือนจำก็ตอนนี้เรากำลังแก้กฎหมายพรบราชทัณฑ์นะครับซึ่งใช้มาตั้งแต่ปี 2479 ยังไม่ได้แก้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนี่จะแก้รื้อใหญ่นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะแก้ใหม่แล้วใช่ไหมคะหมายถึงจะเลือกใหญ่
จะแก้เพราะว่าจริงๆก็น่าเห็นใจว่าตรงนั้นน่ะอำนาจหน้าที่บางอย่างไม่ได้ถูกเขียนไว้คือใช้มา80 ปี
ค่ะจะเน้นที่เรื่องอะไรคะถ้าเกิดจะรื้อใหญ่ในครั้งนี้ที่ให้
เมื่อ มันทั้งหมดคือระบบเจ้าหน้าที่ระบบการดูแลระบบการทำงานเจ้าหน้าที่
ค่ะ ค่ะ เจ้าที่เลย ค่ะ
สถานที่
มาตรการลง
คือ
ยา
เรามองถึง เราก็ไปดูเรื่องราชงานกิจการราชธรรมหรืออาจ
ค่ะ
อันนี้มันเชื่อมโยง อะไรทางด้านวิชาการอาญาวิทยาด้วยว่า เดี๋ยวนี้การดูแลนักโทษเนี่ยวันนี้ผู้ต้องขังเขาดูแลเพศเจริญแล้วนะเขาปรับพวกกฎหมายใช้80 ปี80 ปีก็ยังใช้ เนื่องจากบางเรื่อง ไม่ได้เขียนด้วยซ้ำไปว่าให้เจ้าที่ได้มีสิทธิ์ทำนั้นมันพัฒนาไปเยอะตามเทคโนโลยีตามที่ท่านทราบเนี่ยมันจะมีลักษณะนี้ครับเขาปรับแก้ กำลังอยู่ใน การตรวจร่างอยู่ที่ว่าน่าจะเสนอรัฐบาลได้สักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยครับจะเป็นการแก้ใหญ่โครงสร้างอันนี้ก็นำไปสู่เพราะว่าการแก้ปัญหายาเสพติดในเรือนจำหรือการปัญหาเรือนจำเนี่ยมันไม่ได้อยู่เจ้าที่เลยอยู่ด้วยกฎหมายอยู่ในตัวที่อยู่ในระบบ
หมายสำคัญและคนที่ต้องทำตามกฎหมายเนี่ยสำคัญที่สุด
ใช่ครับแล้วก็พอแก้เสร็จแล้วเนี่ยระบบ การผู้ต้องขังเนี่ยมันจะไปเชื่อมโยงคุมประพฤติจากกรมที่กรมพักการลงโทษเนี่ย นะครับมันจะเข้าไปสู่ กรมคุมประพฤติ
ค่ะ
เพราะงั้นกฎหมายมันต้องเชื่อมโยงเนี่ยกำลังจะปรับ <laughs> กฎหมายคุมประพฤติเหมือนกันให้มันเชื่อมกันไปนี่จะรื้อระบบตรงนี้ใหญ่สักทีนะครับมันก็อาจจะช่วยได้การแก้ปัญหายาเสพติดได้อย่างแต่ผมเรียนนะครับว่ายาเสพติดเนี่ยทุกประเทศไม่สามารถแก้ให้หาย 100% แต่ผู้พูดกับเจ้าที่ใน เกี่ยวกับเจ้าที่คงยาเสพติดเสมอว่าแล้วก็พูดกับผู้นำ พูดกับผู้แทนรัฐบาล4ประเทศที่เราทำงานร่วมกันนะครับว่า เราอยากจะแก้ปัญหายาเสพติดให้เป็นปัญหาไม่ต้องอย่าพอพูดถึงวาระแห่งชาติวันนี้เราพูดยาเสพติดเราพูดวาระแห่งชาติวันหนึ่งประเทศไทยจะไม่พูดถึงยาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติอีกแล้ว
แต่จะพูดเป็นอะไร
เราจะพูดมันจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่ของประเทศอีกแล้ว
คือต้องแก้ให้จนเหลือเป็นปัญหาเล็กๆค่ะ
เราจะต้องทำไปตรงนั้น ใช่ครับแต่ว่าผมไม่ได้บอกว่าจะแก้ให้มันเป็นศูนย์เม็ดเนี่ยผมว่าไม่เชื่อประเทศที่เขามีระบบ ที่ดีอะไรดีมันก็ยังแก้ไม่ได้ครับ
อย่างน้อยต้องไม่ใช่อย่างวันนี้คือ
มันเป็นปัญหาวาระแห่งชาติตลอดเวลาหลายสิบปีแล้วครับ
ถ้าไปดู ค่ะปัญหาอาชญากรรมเนี่ยจะเห็นว่าก็มาจากยาเสพติดทั้งนั้นเลยค่ะและนี่ก็เป็นภาพรวมนะคะที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะบอกถึงแนวทางและยุทธศาสตร์ที่จะเอาจริงเอาจังกับการแก้ไขปัญหายาเสพติดรวมทั้งบังคับใช้กระบวนการยุติธรรมนะคะแบบครบวงจรแล้วก็เข้มแข็งเพื่อช่วยให้สังคมน่าอยู่แล้วก็ มีความสุขขึ้นได้นะคะแต่ว่าคงจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของภาครัฐเจ้าหน้าที่อย่างเดียวไม่ได้เราทุกคนในชุมชนในสังคมจะต้องร่วมด้วยช่วยกันทำให้สังคมนี้น่าอยู่ค่ะ